อร่อยมากเลยพี่
ฮิเมะ
เออเรียกมันมันหันนะ
เออมันรู้จักชื่อฮิเมะ หน้าเต็มจอเลยลูก หนูจ่อยไหม <laughs> โอ๊ย อย่าไปลูก
แต่มันมันจะมีเป็นชั่วโมงกว่าอย่างเงี้ยเออ
นี่เนี่ย ฮะ อืม
เอาที่มันชั่วโมงครึ่งพอดีนะ
เออชั่วโมงครึ่ง
เก้าสิบนาทีนะ
ใช่ก็เป็นล้อ
อะอะอะ
เก้าสิบนาที
น่ารักไหม อืม
ตอนนี้
พรุ่งนี้จิ๋มต้องใส่ไปแรงๆมันด้วย
เออ
เพราะว่า
พี่เทิดอ่ะมีแรงเนี่ยหมอนวด
เออ
เออ
จิ๋มต้องใส่ไปแรงๆ
แต่เมื่อกี้ลั่นดีนะ
เออ
ตับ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 เนี่ย
ปวดเอวไม่ได้นวดนานชอบนวด กลับเมืองไทยไม่ผ่าน
นั่นแหละ lower back นั่นแหละจิ๋มที่จิ๋มจับอยู่เขาเรียก
เออแถวนั้นอ่ะโอ้ปวดชิบหายแล้ว
อืม
เพราะว่าลูกค้าชอบปวด lower back พี่เมย์ก็ชอบจิ๋มก็ย้ำ
อืม
lower back ให้เขาเยอะๆ lower back กับสะบักอ่ะที่จิ๋มนวดปุ๊บผ่านเลย
หมอนวดเอา
อะไรลูก
เออ
ไปยืนตรงนั้นดีกว่าไปแม่พาไปยืนไป
อืม
เดี๋ยวฉันเอาเสื้อเธอคืนฉันลืมไปฉันเอาเสื้อมาสองตัวนะเสื้อเหรอ
โอ้โห เหรอ
เออเสื้อเสื้อแดงไป